การจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดอันตรายหรือเปล่า โดยส่วนใหญ่คนไข้ชอบจัดเพื่อความสวยงาม แต่ในมุมของหมอเองเนี่ยหมออยากจะให้คนไข้มารับการจัดฟันเพื่อการทำหน้าที่ของฟัน แล้วก็กล้ามเนื้อบดเคี้ยวมากกว่า ในมุมที่คนไข้พูดว่าฟันไม่สวย เช่น มีฟันซ้อนเก ฟันสบเปิดก็คือไม่สามารถกัดก๋วยเตี๋ยวหรือกัดขนมปังได้ รวมไปถึงฟันหลังไม่สบกันเนี่ยการที่ฟันเรากัดกันแล้วมันไม่สบกันเนี่ยประสิทธิภาพในการบดเคี้ยวมันลดลงเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เรามีอาการเมื่อยเกร็งกล้ามเนื้อบดเคี้ยวในปากของเราได้ ฟันกับกล้ามเนื้อมาทำหน้าที่ร่วมกันดังนี้นะครับ เมื่อฟันเราไม่สวยในมุมที่คนไข้เข้าใจเนี่ยแต่เนื่องมาจากว่าฟันมันซ้อนเกกัน หรือมันมีการห่างของฟันแล้วมันทำให้ระนาบของฟันมันไม่สมดุลกันเนี่ยอันนี้ต่างหากที่มันจะส่งผลในระยะยาวได้ ปัญหาที่กลับมาเจอหมอก็คือว่าคนไข้มักจะบ่นว่าฟันไม่สบกันเคี้ยวอาหารไม่ละเอียด ใช้ฟันหน้ากัดอะไรไม่ได้ รวมไปถึงดูแล้วหน้าเบี้ยว หรือเหมือนปากเบี้ยว ในกรณีแบบนี้เนี่ยก็ต้องมาให้หมอช่วยในการวิเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมาจัดฟันเนี่ยคุณหมอจัดฟันนะครับเขาก็จะต้องมีการปั๊มฟันไว้เพื่อเอามาทำโมเดลวิเคราะห์ว่าพื้นที่ของฟันแต่ละซี่ที่มีอยู่ในช่องปากไม่มีอยู่เท่าไหร่ แล้วก็เอ็กซเรย์กะโหลกศีรษะเพื่อจะประเมินว่ากระดูกกระดูกของเราเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่เท่าไหร่ แล้วมันสมดุลกับปริมาณฟันหรือเปล่า ถ้าคุณหมอวิเคราะห์แล้วว่าพื้นที่ของฟันมีมากกว่าพื้นที่กระดูกขากรรไกรของเรา ถ้าเป็นแบบนี้เราก็จะต้องมีการถอนฟันร่วมกับการจัดฟัน บางคนจะต้องถอนสี่ซี่ บางคนอาจจะต้องถอนแปดซี่ เพราะต้องเอาฟันคุดออกด้วย เนื่องมาจากว่ามีปริมาณฟันเยอะเกินไป แล้วพื้นที่กระดูกขากรรไกรมันไม่เพียงพอ อย่างนี้เป็นต้น แต่ในบางคนนะครับ ถ้าเกิดว่าพื้นที่ของกระดูกขากรรไกรมันมีเยอะกว่าปริมาณพื้นที่ของฟันที่เรามีอยู่ฟันมันห่างๆห่างๆกันแบบนี้ หมอสามารถรวบเข้ามาเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องมีการถอนฟันร่วมกับการจัดฟัน ทีนี้อีกในเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เวลาหมอวิเคราะห์ออกมาแล้ว พบความไม่สมดุลกันอย่างมากของพื้นที่ฟัน รวมไปถึงพื้นที่ของกระดูกขากรรไกรหรือบางทีกระดูกขากรรไกรของเราเนี่ยมันมีการเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาไม่สมดุลกัน กรณีแบบนี้การถอนฟันก็แล้ว จัดฟันให้มาเรียงรวมตัวกันดีก็แล้ว มันยังไม่สามารถปรับเคลื่อนให้ฟันของเรามันลงมาในตำแหน่งที่เหมาะสม ถามว่าทำไม เนื่องมาจากว่ากระดูกไปทางฟันไปทางเนี่ยถ้าเป็นกรณีแบบนี้ คนไข้ก็มักจะต้องได้รับการแนะนำตั้งแต่เบื้องต้นว่ากรณีของคนไข้คนนี้ต้องจัดฟันร่วมกับการผ่าตัดร่วมด้วย การผ่าตัดในที่นี้หมอไม่ได้จัดการเรื่องฟันเท่านั้น จะต้องมีทันตแพทย์ในฝั่งของที่เชี่ยวชาญในด้านของการผ่าตัดมาช่วย ปรับโครงสร้างหรือปรับขนาดของกระดูกขากรรไกรของเราเนี่ยให้มันมีความสมดุลกับพื้นที่ฟันที่คุณหมอจัดฟันจัดมาแล้วเนี่ยคนเข้าใจใช่ไหมครับว่าเมื่อฟันกลับมามีปริมาณที่สมดุลแล้วแล้วก็ต้องมีการผ่าตัดปรับโครงสร้างของกระดูกขากรรไกรให้มันมีความสมดุลกันเมื่อจับมาประกอบกันมันก็จะได้ความสมดุลของรูปร่างฟันตำแหน่งฟันแล้วก็ตำแหน่งขากรรไกรที่เหมาะสมโดยระยะยาวทุกอย่างถ้ามันอยู่ในสภาวะสมดุลมันก็จะใช้งานได้ยาวแล้วก็มีความยั่งยืนคงทนต่อไปอันตรายหรือเปล่าคนไข้กลัวหรือเปล่าจริงๆมันเป็นการผ่าตัดนะครับมันก็คงมีความเสี่ยงแหละเพียงแต่ว่าการรักษาเหล่านี้มันจะต้องผ่านการวางแผนการพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันอย่างละเอียดถี่ถ้วนก่อนในแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นหมอจึงขอย้ำตรงนี้ว่าการที่เราจะเลือกรับการรักษาด้วยการจัดฟันเนี่ยบางทีเนี่ยทุกคนอาจจะรู้ว่าจัดฟันเนี่ยใช้เวลาหลายปีนะครับไม่ใช่สามเดือนหกเดือนแล้วเสร็จจะต้องใช้เวลาเป็นปีๆอย่างน้อยปีครึ่งสองปีหรือสองปีครึ่งเพราะฉะนั้นการรักษามันเป็นระยะยาวถ้าท่านเข้ามาพบกับคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญและเฉพาะทางด้านการจัดฟันจริงๆให้การวิเคราะห์วินิจฉัยอย่างถี่ถ้วนแล้วเนี่ยผลลัพธ์ในการรักษามันก็จะดีแล้วก็ยั่งยืนมากกว่าเพราะฉะนั้นไม่น่าอันตรายนะครับถ้าอยู่ในมือของทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมีการวางแผนกันอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการอันนี้ไม่น่ากลัวแต่ต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่าสาเหตุมันมาจากอะไรเพื่อความสมดุลแล้วก็สวยงามแบบยั่งยืนครับ